ครับมังกรแห่งน้ำใจทีมพาเที่ยวสนามนกกรงหัวจุกครับ ทุกวันอาทิตย์สนามนกกรงสุขชัยศรีจังหวัดนครปฐมครับผมเชิญชมครับ
ครับผมมังกรคิดรายงานจากสนามสุขชัยศรีนะครับ เช่นเคยนะครับ ทุกวันอาทิตย์เราจะมีการแข่งนกที่สนามสุขชัยศรี อันนี้เป็นรายการแรกนะครับ เราทุกอาทิตย์เราจะมีทั้งหมด 4 รายการ รายการแรกนี่ก็จะเป็น VIP บัตร 300 นะครับ
ครับผม
รายการที่ 2 ก็จะเป็นโอเพนนะครับ บัตร 200 และรายการที่ 3 ก็จะเป็น บัตร100นะครับ จดนอกนะครับ รายการสุดท้ายเป็น 50 บาทครับ test นก test อะไรมารายการที่ 4 ได้นะครับ 50 บาทจดในนะครับ ทุกรายการมีการลิกเราจะแจกน้ำมันนะครับ ทุกรายการนะครับ 4 รายการ ตอนนี้เรามีโปรแกรมวันการแข่งขัน เพิ่มเติมมานะครับ วันพฤหัสเราจะมีการแข่งขัน มีการซ้อมนกนะครับ ขอให้เพื่อนสมาชิก มาซ้อมที่สนามสุขชัยศรีด้วยกันนะครับ วันพฤหัสเราจะเริ่มวันแรกนะครับ วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ อันนี้ขอจบคลิปแรกเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีเพื่อนมังกรและพี่โอนะครับ